ครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับก็ วันนี้ผมก็จะพามาดูพระนะครับ เป็นพระเครื่องที่ผมสะสมนะครับ ก็มีอยู่ไม่กี่องค์นะเป็นพระเครื่องแล้วก็เหรียญกระสาบเหรียญเก่านะครับ วันนี้ก็จะพามาดูเอ่อ พระ เป็น ของวัดไผ่โรงหัวโรงวัวนะครับ เป็นเหรียญนอกนอกสายนะครับ <coughs> นี่ เหรียญฉลองสมณศักดิ์นะครับ ของอาจารย์โกรงนะครับนี่ ชินวโสนะครับ นี่พระครูสุวรรณชินวัตรนะครับ ก็เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ ที่ไม่ค่อยมีใครนิยมนะผมก็ เช่าหมอเหมารวมๆมานะครับจากในเพจนะครับก็ เอามาดูธรรมชาตินะเพราะผมก็เป็นมือใหม่นะครับ มาดูธรรมชาติพระนะครับการแกะบล็อกสดนะครับ เหรียญเก่าๆเนี่ยส่วนมากจะเป็นแกะบล็อกสดนะครับ ส่วนเหรียญยุคหลังๆเนี่ยเป็นยุคใหม่แล้วนะครับก็ จะมีการทำแบบ ซี เอ็น ซี นะครับ ของพระเหรียญเนี่ยจะเป็น ซี เอ็น ซี แล้วก็ ล่าหลังสุดก็จะเป็นการ การทำแบบ spark นะครับเขาเรียกอะไรสักอย่างเป็นเครื่อง ซี เอ็น ซี เหมือนกันนะครับ แต่ก็ เอาจาก เอาพิมพ์เนี่ยที่เขา ถอด มาถอดลง แว็กนะครับ แล้วก็เอา ตัวแว็กเนี่ยไป spark นะครับ ก็ spark เข้ากับเหล็กนะครับเหล็กที่เป็น เหล็กปั๊มนะครับเหล็ก แข็งนะครับ เป็นเหล็กปั๊ม เป็นเหล็กต้นแบบนะครับที่อาจารย์นำไปปั๊มพระเหรียญนะครับก็เป็นวิธีการทำ อย่างหนึ่งนะครับของสมัยใหม่นะครับ ส่วนถ้าเป็นเหรียญแบบ เก่าๆเนี่ยส่วนมากจะแกะบล็อกสดนะครับ มีน้อยมีบางเหรียญนะครับที่แกะบล็อกใหม่นะครับ ไอ้ที่แกะบล็อกสดนะครับส่วนมากเหรียญหลังๆก็จะเป็น ซี เอ็น ซี นะครับ ซี เอ็น ซี แต่ก็ต้องมีแกะสดบ้างนะครับเพราะว่า ต้องมีเก็บรายละเอียด จากเครื่อง ซี เอ็น ซี นะเพราะ ซี เอ็น ซี เนี่ยก็จะทำให้ ไม่ค่อยเป็นธรรมชาตินะครับ ถ้าจะเป็น พระแบบนี้จะเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับ ต้องมีการ แต่ง บล็อกแต่งอะไรใหม่นะครับ จะทำให้ตัวองค์พระเนี่ยพอเราปั๊มปั๊มออกมาก็จะดูมีธรรมชาตินะครับ เหมือนเหรียญบางเหรียญสมัยใหม่นะบางเหรียญก็ ต้องมีรอยแต่งทุกเหรียญนะครับที่ผมศึกษามาแล้วนะครับ ต้องมีรอยแต่งเกือบทุกเหรียญ ส่วนมากที่ว่าแต่งก็จะเป็น เส้นผมนะครับ ว่าเส้นผมริ้วจีวรนะครับ ส่วนข้างหลังเนี่ยจะไม่ ไม่ได้แต่งบล็อกใหม่นะครับ ส่วนมากจะแต่งตัวองค์พระอย่างเดียวนะครับ ด้านหน้านะครับ จะจะแต่งเนี่ย ส่วนพระพุทธรูปเนี่ยส่วนมาก ก็ก็ จะแต่งเฉพาะเกศาเกศนะครับ อะไรที่มันไม่คมให้ดูเป็นธรรมชาติก็ก็แต่งให้ดูเป็นธรรมชาตินะครับ ส่วนข้างหลังเนี่ยก็จะ ซี เอ็น ซี แบบ ไม่ต้องแต่งไม่ค่อยจะได้แต่งอะไรนะครับ โอเค ก็เหรียญนี้ก็จะเป็นพระ สมเด็จพระพุทธโคดมนะครับ ผมดูเนี่ยลักษณะไอ การแกะบล็อกอะไรเนี่ยผมดูแล้วแท้นะครับ แต่ พระเนี่ยใสกิ้งเลยนะครับ ใสกิ้งเลย พระพื้นผิวเนี่ยเป็น เป็นผิวส้มนะครับ ใสกิ้งเลยเหมือนพระใหม่เลยนะครับ นี่แต่ก็อยู่ในชุก ยุคก็ประมาณปีสามกว่านะครับเดี๋ยวนี้ หลังปีสามกว่านะผมไม่แน่ใจว่าอยู่ช่วงปีไหนนะผมก็ศึกษามาไม่เยอะนะครับ แต่ก็พอรู้บ้างนะครับ ลักษณะนะครับ นี่สิ่งที่ผมดูก็คือ การแกะบล็อกนะครับ การแต่งบล็อกเนี่ย จะมีรอยแต่งบล็อกอยู่นะครับเห็นไหม นี่นะครับ มีธรรมชาตินะ นี่ ใต้ฐานพระทิพย์นะจะเป็นเหมือนวงเดือนนะครับ เป็นรอยวงเดือนนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ย ตรงส่วนฐานเนี่ย ก็จะเป็นเป็นรอยวงเดือนนะเป็นรอยแกะบล็อกนะครับ นี่ก็จะมีความคมของการแกะบล็อกนะ ก็จะมีธรรมชาตินะมีรอยขูดตามตัวองค์พระนะครับ อืมตอนนี้บล็อกหน้าเนี่ยน่าผมว่าน่าจะแกะสดนะไม่ใช่เครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับ ลักษณะแบบนูนสูงนะครับ ส่วนมากเหรียญเก่าๆเหรียญก่อนปี สองพันห้าร้อย จะเป็นแบบนูนต่ำนะครับ หลังปี สองพันห้าร้อย เนี่ยจะมีบางพระบางองค์นะที่จะเป็นแบบนูนต่ำนะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นนูนสูงทั้งนั้นเลยนะครับ เห็นไหม นี่จะมีความคมนะมีเส้นแตก ตาม ตัวอันนี้นะมีรอยต่อยันนะครับ เส้นแตกมีหัวแตกปลายแหลมๆนะครับการแกะบล็อกนะครับ ผมดูแท้นะเหรียญนี้นะ แต่บางคนอาจจะดูไม่แท้ตามประสบการณ์นะผมก็ประสบการณ์น้อยนะ ตามประสบการณ์หมดแล้วผมอาจจะดูแท้นะ แต่ผมก็ต้อง สั่งสมประสบการณ์เยอะนะนี่ ที่ผมดูก็คือหลักๆก็คือนี่มีรอยแกะบล็อก หน้าคมมีธรรมชาติของการแกะพระนะมี พุทธศิลป์ที่ สวยงามนะเพราะช่าง ช่างแกะบล็อกเนี่ย เป็นช่าง ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นช่างที่ สุดยอดนะครับจบมาจากโรงเรียนเพาะช่างเพาะช่างนะครับ มีฝีมือการทำเนี่ยที่ประณีตมากเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ช่างพวกนี้ครับก็จะมีการ เก็บงานเก็บ อะไรเนี่ยที่เรียบร้อยนะครับ เห็นไหม ตรงมีธรรมชาติพระนะครับตรงตามพุทธลักษณะนะครับ มีความเป็นศิลปะสูงครับ เนี่ยดูเกศนะครับ จะเป็นเหมือนยันโตอุนะครับเกศานะครับ เนี่ยเป็นเม็ดเลยนะครับ ส่วนตำหนิเนี่ยเหรียญก็จะมีทุกเหรียญนะครับแต่ผมก็จะดูส่วนมากดูพิมพ์นะครับ ดูพิมพ์ก็ดูพิมพ์มีความสวยงามนะครับ มีความเป็นธรรมชาติมีศิลปะชั้นสูงของช่างนะครับ เห็นไหม อ่า ครับน้อยนะที่ช่าง แกะได้ สวยงามขนาดนี้ นะครับสมัยนี้มีน้อยนะครับช่างเห็นไหม ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีรอยปลิ้นนะครับ ตรงหูเนี่ยปลิ้นประมาณนี้เลยนะปลิ้นเยอะนะครับ รอยตัดทีเดียวไอ้รอยรอยเจาะทีเดียวนะครับ ไม่มีรอยถอดนะครับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยปาดนะครับ นี่จะเป็นเหรียญที่แท้นะครับ ส่วนตามขอบเนี่ยอาจจะเป็นเห็นไหม ดูยาก เห็นไหม อ่าเนี่ยจะเป็นเหมือนรอยย้ำตัวตัดนะเห็นไหม เป็นเหมือนรอยย้ำตัวตัดนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรอยย้ำตัวตัดเนี่ยจะมีในเหรียญแท้นะครับ ส่วนเหรียญเก๊เนี่ย ถ้าเป็น มาเข้าตัวตัดก็จะมีเหมือนกันนะครับแต่ลักษณะ มันก็จะแตกต่างจากเหรียญแท้นะครับ แต่ธรรมชาติมันบอกนะครับ พระนะครับธรรมชาติมันบอกการแกะบล็อกแกะอะไรนะครับรอยเหยียบตัวตัดเนี่ย มีความประณีตนะครับถ้าเป็นพวกแกะบล็อกแล้วมาปั๊มเนี่ยมันก็จะมี ตัวตัดแต่ ตัวอะไรตัวยันตัวฟอนต์นะครับก็จะดูไม่สวยงามนะครับ ก็จะดูแบบ ไม่เหมือนนะครับไม่ไม่สวยงามนะครับเห็นไหม พื้นนี่ก็จะมีบ้างนะที่เป็นรอยตะปุ่มตะป่ำนะแต่ก็มีความเรียบตึงนะเพราะเหรียญยุคใหม่ก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้นะเป็นผิวส้มนะครับ เนี่ยเป็นผิวไฟเรื่อยๆเลยนะครับ เห็นไหมตัวฟอนต์ตัวอะไรเนี่ย เป็นรอยแกะบล็อกที่สวยงามนะครับเห็นไหม เห็นไหม ถึงแกะบล็อกกับเครื่อง ซี เอ็น ซี มันก็จะมีจุดรอยต่อนะก็จะเป็น ตามข้อต่อเนี่ยเห็นไหม น่าจะไม่เห็นนะ บางเหรียญนะเป็นจุดเลยนะครับ เป็นจุดรอยหยุดแล้วก็ลากต่อแล้วก็หยุดเป็นจุดเลยนะครับ ตัวยันตัวอะไรเนี่ย เห็นไหม มีความสวยงามของฟอนต์นะครับเห็นไหม นี่ นี่มีการ แบบ ปั๊มปั๊มแล้วก็มีการกระจายของ ของตัวโลหะนะครับนี่ เห็นไหมจะเป็นรัศมีสวยงามนะครับ นี่ตัวพื้นผิวของพระก็จะ ตึงนะครับ ตึงแต่ก็จะเป็นเม็ดเหมือนเม็ดทรายนะพื้นเป็นผิวทราย แต่ไม่ใช่ว่าเป็นกากเป็นอะไรนะไม่มีกากนะบล็อกนี้ไม่มีกากไม่มีผดนะ มีผดบ้างได้บ้างครับเล็กน้อยนะ นะครับก็ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้ลืมไปกรอบข้างนะ กรอบข้างเนี่ยไหม ตัวตัดเนี่ย ก็จะเป็นตัวตัดแบบสมัยใหม่นะ เหรียญนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทำไมตัวตัดตัดไม่ขาด นะครับ ตัดประมาณ นิดนึงนะที่เหลือฉีกเป็นส่วนใหญ่นะ อาจจะ เอ่อตัวตัวตัดอาจจะไม่คมนะครับ นี่ตัวตัดอาจจะไม่คมถ้าตัวตัดคมเนี่ย ปึ๊ดๆเลยนะครับมันจะขาด จะขาดแล้วก็เห็นตัวตัดเป็นแท่งเลยนะครับแต่นี่เห็นตัวตัดน้อยนะครับ แต่ก็เรียบร้อยนะครับดู ดูเป็นธรรมชาติดีนะครับของตัวองค์พระ ไม่มี ตำหนิอะไรมากมายนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์ มีพิมพ์มีธรรมชาติมี รอยย้ำตัวตัดนะครับมีรอยปลิ้นหนูเจาะทีเดียวนะครับ ขอบ ก็จะเป็นตัวตัดแบบตัด <coughs> เล็กๆนะครับเป็นแท่งเล็กๆนะครับจะเป็นตัวตัดสมัยใหม่นะครับ มีการตัดที่เป็นธรรมชาตินะบางเหรียญเหรียญไม่แท้เนี่ย การตัดเนี่ยจะไม่เป็นธรรมชาตินะก็ เหมือน ไม่ค่อยจะเป็นแท่งนะไม่ค่อยคมชัดนะครับตัวตัดเนี่ยบางเหรียญถ้าถ้าว่าตัดดีๆนะครับ จะเป็น มีความคมชัดมากเลยนะครับ นี่ เห็นไหมผมมีอยู่เหรียญเดียวนะครับเสียดาย ถ้ามีหลายๆเดียวหลายเหรียญเนี่ย ก็จะ ได้พิจารณาเพิ่มอีกนะเพราะว่า ตัวตัดเหมือนกันไหมพิมพ์เหมือนกันไหมลักษณะนะครับผมก็มีแค่เหรียญเดียวนะครับถ้ามีหลายๆเหรียญเนี่ยโอ้โหสวยงามเลยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมก็จะได้ถ้าผมมีรายได้เนี่ยจะได้นำรายได้เนี่ยไปซื้อพระแล้วก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เพื่อเป็นการสืบสานพระพุทธศาสนาต่อไปนะครับ